สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ไอจะมาสปอย Fourever You หรือเพราะรักนำทางให้ฟังกันต่อแล้วจ้า ไปลุ้นกันต่อว่าความรักของสองหมอสุดหล่อนี้จะหวานชูชื่นกันขนาดไหน แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็เช่นเคยนะ อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วไทเกอร์ตามตัวนอตให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมเดือนหนาวให้เลิก cast เกมสักทีนอตสงสารเพื่อนเลยยอมช่วย แต่ไปไปมามาตัวเองกลับไปร่วม cast เกมกับเดือนหนาวซึ่งงั้นไทเกอร์เซ็งจัดที่นอตมาทำให้เรื่องยุ่งมากกว่าเดิม คนเดียวที่จะปราบนอตได้มีแค่พี่โจเนี่ยแหละเขาเลยแอบโทรไปฟ้องพี่โจว่านอตแอบเล่นเกมกับผู้ชายคนอื่นครับผมไม่ถึง1 นาทีโจฮันเข้ามาดูนอตถึงในเกมทันทีนอตแทบกรี๊ดรีบเลิกเล่นเกมอย่างไวแต่โจฮันไม่ยอมจบง่ายๆเขาส่งข้อความมาดุนอตชุดใหญ่ว่าถ้าอยากได้เงินก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูดิเดี๋ยวเขาให้วิละ100เลยนอตมึนตึ๊บไม่เข้าใจว่าพี่โจจะให้ถ่ายอะไรเขาเลยปรึกษาไทเกอร์ว่าจะถ่ายอะไรให้พี่โจดีสุดท้ายไทเกอร์กับเดือนหนาวต้องมาช่วยกันถ่ายวิดีโอให้กับนอตส่วนนอตก็ทำตัวไม่ถูกเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับพี่โจเลยพูดไปเรื่อยเปื่อยว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีอย่าลืมกินข้าวนะครับผมที่สำคัญรีบกลับมานะผมรออยู่พูดจบก็แจก mini heart ให้เสี่ยโจเป็นการส่งท้ายไทเกอร์ก็แขวะว่าทำไมนอตพูดน้อยจังวะพอถ่ายคลิปได้แค่20 กว่าวิเองเนี่ยนอตไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแค่นี้ก็เยอะแล้วละมั้งจากนั้นไม่นานก็มี SMS แจ้งเตือนเงินเข้า 700,000 กว่าบาทนอตแทบกรี๊ดโชว์ให้ไทเกอร์กับเดือนหนาวดูเดือนหนาวงงหนักว่าแค่วิละ100ทำไมมันถึงได้เงินเป็นแสนเลยวะเนี่ยไทเกอร์เอะใจว่าที่บอกวิละ100น่าจะไม่ใช่100 บาทแต่เป็น$100ว่ะเพื่อนนอตไม่อยากจะเชื่อว่าพี่โจจะใจป๋าเปย์ให้เขาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหลังกลับมาจากห้องของเดือนหนาวนอตก็เซ็งเป็ดสุดๆพอผลสอบฟิสิกส์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เตอแปลกใจเพราะปกตินอตไม่ค่อยเครียดเรื่องผลสอบเลยนี่นอตบอกว่าวิชาฟิสิกส์พี่โจเป็นคนติวให้เขาเลยรู้สึก fail ที่ตัวเองทำได้ไม่ดีพอกลัวว่าตัวเองจะทำให้พี่โจผิดหวังเตอปลอบใจว่าเรื่องแค่นี้เองไม่ต้องคิดมากหรอกยังไงนอตก็ทำดีที่สุดแล้วนี่เตอเห็นเพื่อนยังไม่หายเครียดเลยแซวเรื่องพี่โจสักหน่อยว่าพี่โจไปบอสตันตั้งหลายวันแล้วคิดถึงพี่เขาบ้างเปล่าเนี่ยนอตสวนกลับว่าถ้าพี่ฮิวไปบ้างเองจะคิดถึงหรือเปล่าล่ะเตอก็ขำบอกว่าไม่เป็นไรนะเว้ยอีกแค่2 อาทิตย์เองเดี๋ยวพี่โจก็กลับมาแล้วล่ะนอตหงอยสุดๆเขาอยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆจังเลยและเพราะความคิดถึงนอตแทบไม่มีสมาธิเรียนหนังสือพอกลับห้องมาก็ไม่มีอารมณ์จะเล่นเกมเลยเตอเห็นนอตยังไม่เลิกหงอยเลยให้กำลังใจว่าอย่าคิดมากไปเลยยิ้มเข้าไว้นะเพื่อนนอตได้เตอร์ปลอบใจก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแต่เขาก็อดคิดถึงพี่โจไม่ได้อยู่ดีพอส่งข้อความไปหาเท่าไหร่พี่โจก็ไม่ตอบกลับมาเลยสักครั้งจะโทรไปก็ไม่กล้ากลัวว่าจะไปรบกวนเวลาทำงานอีกนอตได้แต่หงอยเหงาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นเพื่อนก็แซวว่าคิดถึงพี่เขาขนาดนั้นเลยเหรอวะเพื่อนนอตก็ตอบตรงๆว่าเออคิดถึงมาก เดือนหนาวหมั่นไส้สุดๆเลยแกล้งพูดแขวะนอตว่างานเกียร์วันนี้เหมาะจะมากับแฟนสุดๆแต่ว่าแฟนของคนแถวนี้คงกลับมาไม่ทันแล้วละมั้งนอตรีบโวยวายว่ากูยังไม่มีแฟนโว้ยเพื่อนมึนตึบนึกว่านอตคบกับพี่โจฮันแล้วซะอีกหรือว่าพี่เขายังไม่ขอคบเหรอวะนอตก็พยักหน้าตอบกลับแบบเซ็งๆเพื่อนในโอกาสเลยลุมแซวนอตกันยกใหญ่นอตรำคาญไอ้เพื่อนขี้แซวพวกนี้ไม่ไหวเลยรีบปลีกตัวไปหาเตอร์ดีกว่าพอมาถึงนอตเห็นเตอร์อยู่กับพี่ฮิวและพี่ต้นฟ้าพอดีเขาเลยใช้โอกาสนี้ลองถามพี่ฮิวว่าได้คุยกับพี่โจบ้างหรือเปล่าพี่ฮิวเลยแซวนอตว่าคิดถึงไอ้โจมันหรอนอตตอบแบบเขินๆว่าใช่แล้วครับพี่ฮิวเลยแนะนำว่าถ้าคิดถึงก็โทรไปหามันเลยดิแต่นอตเกรงใจกูว่าจะไปรบกวนเวลาทำงานของพี่โจพี่ฮิวบอกว่าโทรไปเถอะถ้าไม่ว่างมันก็ไม่รับสายเองนั่นล่ะแต่ถ้านอตไม่กล้าเดี๋ยวเขาจะโทรไปหาไอ้โจให้เองพี่ฮิวรีบต่อสายหาโจฮันทันทีแค่ไม่นานโจฮันก็กดรับสายพี่ฮิวรีบเปิดลำโพงให้นอตได้ยินด้วยทำให้ทุกคนได้รู้ว่าโจฮันนั้นคลั่งรักนอตมากขนาดไหนนอตรีบยกมือไหว้ขอบคุณพี่ฮิวอย่างไวเพราะถ้าไม่ได้พี่ฮิวเขาคงไม่ได้ยินเสียงพี่โจแบบนี้หรอกหลังจากแยกกับเตอร์มานอตก็มาช่วยเพื่อนที่งานเกียร์ของคณะวิศวะต่อแต่เขายังคงไม่หายคิดถึงพี่โจอยู่ดีเลยเผลอนั่งใจลอยจนเดือนหนาวต้องเรียกสติว่าเหม่อพอคิดถึงพี่โจอีกแล้วอะดินอตคนคลั่งรักก็พูดกับเพื่อนตรงๆว่าไม่ได้คิดถึงอีกแล้วแต่คิดถึงพี่โจอยู่ตลอดเวลาตั้งหากไทเกอร์แทบอ้วกไม่คิดว่าเพื่อนที่เอาแต่เล่นเกมไปวันๆแบบนอตจะมีมุมแบบนี้กับเขาด้วยไทเกอร์เลยอยากแกล้งนอตเลยแอบโทรไปหาพี่โจแล้วหลอกให้นอตพูดว่าคิดถึงพี่โจมากขนาดไหนนอตไม่รู้ตัวเลยเผลอพูดความในใจไปซ้ำหมดเลยกว่าจะรู้ตัวพี่โจก็ได้ยินทุกคำพูดของนอตหมดแล้วแต่จู่ๆพี่โจกลับวางสายใส่เขาซะงั้นนอตก็หงอยไปเลยเพราะคิดว่าจะได้คุยกันนานกว่านี้ทางด้านแก๊งจิ๋วชมรมวาดรูปเตอร์ก็ชวนให้เพื่อนๆทุกคนไปเดินเล่นที่งานเกียร์ของคณะวิศวะด้วยกันไต้ฝุ่นตื่นเต้นสุดๆเพราะเขาอยากไปที่งานเกียร์มานานแล้วส่วนดาวตกก็ตอบตกลงที่จะไปด้วยเช่นกันโฟมก็ไม่ขัดเขาขอร่วมวงไปเที่ยวด้วยอีกคนพอชวนเพื่อนครบแล้วเตอร์รีบบอกว่าขอชวนพี่ฮิวไปเดินงานนี้ด้วยนะไต้ฝุ่นหมั่นไส้เตอร์สุดๆเพราะพอมีแฟนก็ติดหนึบกันตลอดเลยนะกลับมาทางด้านนอตกันต่อเขาอยากรู้ความคืบหน้าของความสัมพันธ์เดือนหนาวกับไทเกอร์นอตเลยลองอยากถามเรื่อง cast เกมว่าเป็นยังไงบ้างเพราะมีผู้ชายสองคนที่ชอบเปเดือนหนาวอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะคนที่ชื่อกันเขาน่าจะแอบชอบเดือนหนาวมากแน่ๆเพราะเห็นว่าเปดาวให้เดือนหนาวตลอดเลยนี่แต่เดือนหนาวไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่เพราะคิดว่าคนบนโลกออนไลน์ไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเขาสักหน่อยเพราะถ้ารู้จักอาจจะไม่ชอบเขาแล้วก็ได้นอตเลยแกล้งแหย่ถามไปว่าแล้วถ้ามีคนมาชอบตัวตนของเดือนหนาวจริงๆตอนนั้นเดือนหนาวจะทำยังไงหรอไทเกอร์ลุ้นสุดๆเพราะคำตอบนี้เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันเดือนหนาวก็ตอบอย่างจริงจังว่าถ้ามีคนมาชอบตัวตนของเขาจริงๆก็คงจะดีมากไทเกอร์ได้ยินคำตอบก็ใจชื้นทันทีเพราะเขาเนี่ยแหละที่ชอบตัวตนของเดือนหนาวจริงๆแต่ดีใจไม่ถึง5วิเดือนหนาวกลับช็อต feel ว่าคนคนนั้นคงไม่มีจริงหรอกทำเอาไทเกอร์หงอยไปเลยเพราะยังไม่ทันจะได้เริ่มเดือนหนาวก็ปิดประตูโอกาสเขาไปซะแล้วทางฝั่งของเตอร์กับเพื่อนๆก็กำลังนั่งรอพี่ฮิวกันอยู่ผ่านไปไม่นานพี่ฮิวกับพี่ต้นฟ้าก็มาถึงที่นี่พอดีไต้ฝุ่นพอเห็นพี่ต้นฟ้ามาด้วยก็น่าเจื่อนไป ส่วนต้นฟ้าเองก็ทำตัวไม่ค่อยถูกเพราะเขาเห็นว่าไต้ฝุ่นนั้นแสดงสีหน้าไม่ค่อยดีใส่อีกแล้ว ส่วนหมอฮิวกับเตอร์ก็หวานกันไม่แคร์สื่อแถมยังออกตัวชวนให้พี่ต้นฟ้าไปเดินเล่นที่งานเกียร์ด้วยกันต้นฟ้าไม่อยากทำให้ไต้ฝุ่นอึดอัดเขาเลยอ้างว่าติดธุระคงไปเดินเล่นด้วยกันไม่ได้แต่พอพี่ฟ้าเดินไปแล้วไต้ฝุ่นได้แต่แอบมองตาปิบๆเพราะใจจริงเขาอยากคุยกับพี่ฟ้าแทบตายแต่เพราะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขาสนิทกับพี่ต้นฟ้าไม่ได้ส่วนทางฝั่งของนอตไทเกอร์แล้วก็เดือนหนาวกำลังไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันไทเกอร์กระซิบขอร้องให้นอตช่วยกันซีนที่เขาอยู่กับเดือนหนาว2 ต่อ 2หน่อยนะพอเห็นจังหวะดีๆนอตเลยรีบปลีกตัวหลบทางให้ไทเกอร์ได้อยู่กับเดือนหนาวตามลำพังไทเกอร์อยากใช้โอกาสนี้สารภาพรักกับเดือนหนาวแต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรออกไปจู่ๆเดือนหนาวกลับถามหานอตขึ้นมาซะก่อนพอพลาดจังหวะในการสารภาพรักไปแล้วไทเกอร์เลยไม่กล้าพูดคำใดๆออกไปอีกส่วนนอตก็มานั่งหงอยๆอยู่คนเดียวแต่จู่ๆพี่โจก็ส่งข้อความมาถามว่าทำไมทำหน้าหงอยขนาดนั้นล่ะคิดถึงพี่มากขนาดนั้นเลยเหรอนอตตกใจรีบหันไปมองรอบๆเพื่อหาตัวพี่โจและเขาก็ได้พบว่าพี่โจกลับมาหาเขาแล้วจริงๆนอตคิดถึงพี่โจมากรีบเข้าไปกอดพี่โจแน่นพร้อมบอกว่าผมคิดถึงพี่โจมากๆเลยครับโจฮันเองก็เช่นกันเขาทนคิดถึงเจ้าเด็กดื้อไม่ไหวจนต้องรีบบินกลับมาหาเนี่ยล่ะพอเห็นนอตร้องไห้งอแงแบบนี้เขาก็ยิ่งมั่นใจว่าตัวเองคิดถูกที่รีบกลับมาหาน้องไม่งั้นทั้งเขาและน้องคงได้หงอยตายเพราะคิดถึงแน่ๆนอตพาพี่โจไปดูคอนเสิร์ตที่คณะวิศวะจากนั้นก็พาไปเดินเล่นกันที่งานเกียร์ต่อทั้งสองคนนั้นสนุกสนานกันมากเพราะอยากชดเชยช่วงเวลาที่ห่างกันไปหลายวันพอเดินเล่นจนหนำใจแล้วโจฮันก็ชวนนอตไปขับรถเล่นด้วยกันต่อนอตก็ตอบตกลงไปด้วยขอแค่มีพี่โจไปที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นล่ะโจฮันพานอตมาดูวิวยามค่ำคืนด้วยกันแต่นอตนั้นยังสงสัยไม่หายว่าทำไมพี่โจกลับมาจากบอสตันเร็วจังโจฮันเลยแซวกลับว่าเพราะมีคนบ่นคิดถึงอยากเจอหน้าอยากคุยด้วยไม่ใช่หรือยังไงนอตยิ้มกริ่มไม่คิดว่าพี่โจจะจำทุกคำพูดของเขาได้ด้วยนะเนี่ยโจฮันอยากให้นอตรู้ว่างานที่บอสตันมันไม่ยากเลยแต่ที่มันยากก็เพราะว่าเขาหันมาแล้วไม่เจอนอตอยู่ข้างๆตั้งหากรู้ไหมว่าการมีนอตอยู่ด้วยมันทำให้เขารู้สึกดีมากขนาดไหนเพราะงั้นเขาอยากให้นอตคอยอยู่ข้างๆเขาไปตลอดเลยจะได้ไหมโจฮันค่อยๆจับมือนอตขึ้นมาจูบอย่างแผ่วเบาพร้อมพูดกับนอตว่าเป็นแฟนกับพี่นะครับนอตตอบตกลงอย่างไม่ลังเลจากนั้นก็เข้าไปสวมกอดพี่โจแน่นพร้อมตำหนิพี่โจไปชุดใหญ่ว่าทำแบบนี้มันขี้โกงมากนะรู้ไหมว่าเขาคิดถึงพี่โจมากขนาดไหนแต่จู่ๆพี่โจกลับวางสายใส่เขาไปเลยโจฮันก็ยอมรับผิดเป็นอย่างดีเดี๋ยวเขาจะยอมให้นอตนอนกอดทุกคืนเลยโอเคไหมครับและเพราะความคิดถึงที่สะสมมานานโจฮันเลยเข้าไปจูบนอตอย่างดูดดื่มจนนอตอดแซวไม่ได้ว่าจูบเยอะขนาดนี้ต้องคิดดอกเบี้ยแล้วนะครับคนอย่างเสี่ยโจไม่กลัวอยู่แล้วเพราะสำหรับเรื่องนี้เขายินดีจ่ายให้ไม่อั้นเลยในที่สุดรักข้างเดียวของเสี่ยโจก็สมหวังได้สักทีต่อจากนี้เขาจะไม่มีวันปล่อยเจ้าเด็กดื้อให้หลุดมือไปอีกแน่นอน หลังจากเป็นแฟนกันแล้วพี่โจก็ตัวติดกับนอตตลอด ถ้าไม่ติดว่าต้องคุยกับอาจารย์แล้วก็โจฮันคงพกนอตไปด้วยอย่างแน่นอน ระหว่างรอพี่โจคุยกับอาจารย์นอตก็มานั่งรอที่คาเฟ่กับเตอร์ เตอร์รีบแซวว่าคบกับพี่โจแล้วอะดิ เพราะเมื่อคืนเห็นพี่โจโพสต์รูปวิวพร้อมแคปชั่นแปลกๆ ดูแค่นี้ก็รู้ว่าขอนอตเป็นแฟนแน่นอน นอตเขินบิดไปหมด คิดไม่ถึงว่าพี่โจจะแอบโพสต์รูปลง IG ด้วยเหรอเนี่ย ส่วนเตอร์ก็ฟินสุดๆเพราะคู่ ship ที่เขาเชียร์แทบตาย ในที่สุดวันนี้ก็ได้เป็นคู่จริงสักที และไหนๆเพื่อนก็มีแฟนแล้วเตอร์เลยเสนอให้ชวนไปดูหนังพร้อมกันเย็นนี้เพราะหนังที่น็อตอยากดูเข้าโรงแล้วนะน็อตก็เห็นด้วยสุดๆเพราะเขาอยากมีเพื่อน เอ้ย มีแฟนไปดูหนังด้วยมานานแล้ว หลังจากแยกกับเตอร์มาน็อตรีบบอกพี่โจว่าเตอร์กับพี่ฮิวจะไปดูหนังกันพวกเราไปดูหนังพร้อมกับคู่นั้นกันเถอะครับ พี่โจเหลี่ยมจัดบอกว่าถ้าอยากจะขออะไรก็ต้องทำตามกฎที่ตั้งเอาไว้น็อตจนมุมยอมหอมแก้มพี่โจแต่โดยดี พอน็อตทำตามกฎเสี่ยโจก็รีบซิ่งรถไปที่โรงหนังอย่างไวแต่ก่อนจะไปดูหนังเสี่ยโจพาสองจิ๋วกับฮิวแวะมากินมื้อเย็นกันก่อนน็อตคิดว่าพี่ฮิวเป็นคนเลี้ยงเลยรีบขอบคุณอย่างไวแต่พี่ฮิวบอกว่าไม่ใช่เพราะบัตรเครดิตใบนี้เป็นของเสี่ยโจที่ฝากเอาไว้ให้เขาเอาไว้เลี้ยงน็อตตั้งหากน็อตรีบยกมือไหว้เสี่ยโจทันทีไม่คิดเลยว่าจะมีแฟนสายเปย์เบอร์นี้แล้วก็ได้เวลาดูหนังทุกคนตกลงกันว่าจะดูหนังผีหลังจากซื้อตั๋วกันมาแล้วก็แยกกันไปนั่งกับหวานใจของตัวเองและด้วยความกลัวผีขึ้นสมองอยู่แล้วน็อตเลยกรีดร้องแทบแตกโจฮันนั้นเอ็นดูสุดๆที่เจ้าเด็กดื้อขี้กลัวเหมือนเด็กน้อยไม่มีผิดหลังจากดูหนังจบแล้วพี่ฮิวกับโจฮันก็ตกลงกันว่าจะไปส่งสองจิ๋วที่หอพักสองจิ๋วมึนตึบว่าจะไปทำอะไรกันที่หอพักของพวกเขาเนี่ยพอมาถึงที่หอพักสองหมอรีบเดินขึ้นหอพักนอนกับเตอร์ทันทีสองจิ๋วสงสัยสุดๆว่าพี่หมอจะทำอะไรกันนะแล้วความจริงก็กระจ่างเพราะพอมาถึงที่หน้าห้องก็เห็นคนกำลังเก็บข้าวของย้ายออกเต็มไปหมดนอตสับสนสุดๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ยโจฮันรีบบอกว่าจะให้นอตย้ายไปอยู่กับเขาที่คอนโดไงนอตตั้งตัวไม่ทันไงจู่ๆตูต้องย้ายไปอยู่กับพี่โจวะเนี่ยโจฮันไม่รอให้นอตขัดขืนรีบเข้าไปเช็คความเรียบร้อยในห้องทันทีนอตคิดว่าเตอร์สมรู้ร่วมคิดกับพี่โจเลยหันไปวีนใส่เตอร์เถียงสู้ว่าตูก็ไม่รู้เรื่องเว้ยเพิ่งรู้พร้อมเองเหมือนกันเนี่ยแหละแต่เถียงกันไปก็เท่านั้นแหละเพราะทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากจะต้องย้ายออกอย่างเดียวเตอร์กับพี่ฮิวช่วยกันแพ็คของใช้ส่วนตัวกันต่อส่วนนอตก็รีบเก็บเจ้าเป็ดน้อยแสนล้ำค่าของตัวเองขึ้นมาโจฮันปรีแตกบอกให้ทิ้งๆไปเหอะไอเป็ดส้นตีนเนี่ยนอตไม่ยอมเพราะน้องเป็ดตัวนี้สำคัญกับเขามากๆถ้าไม่ได้น้องเป็ดช่วยเอาไว้ป่านนี้เขาคงเศร้าใจตายไปแล้วนอตยังคงจำได้ดีว่าวันเรียนจบม.ปลายเป็นวันที่จ่าขอเลิกกับเขานอตเสียใจมากไม่คิดว่าตัวเองจะถูกทิ้งง่ายๆแบบนี้แต่จู่ๆก็มีคนเอาเป็ดน้อยมาให้พร้อม Post-it ที่เขียนเอาไว้ว่ายิ้มหน่อยสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งนับตั้งแต่นั้นเป็ดน้อยตัวนี้ก็เหมือนสิ่งเยียวยาจิตใจของเขาเลยดังนั้นเขาเลยอยากขอพี่โจเก็บเป็ดตัวนี้เอาไว้หน่อยนะครับโจฮันเห็นน็อตชอบเป็ดตัวนี้มากเลยใจอ่อนพร้อมบ่นพึมพำเบาๆว่าซื้อของให้ตั้งเยอะแต่กลับชอบแค่เป็ดตัวนี้เนี่ยนะแต่ก็เอาเถอะขอแค่น็อตชอบจะเป็นอะไรเขาก็พร้อมจะซื้อให้หมดนั่นล่ะส่วนน็อตก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเจ้าของเป็ดตัวนี้ก็คือเสี่ยโจนี่เอง หลังจากเก็บของเสร็จแล้วโจฮันก็พานอตมาที่คอนโดของเขาทันทีนอตยังสงสัยไม่หายว่าทำไมพี่โจถึงชอบเขาได้เพราะมีคนตั้งเยอะตั้งแยะมาชอบพี่โจทำไมต้องเป็นเขาด้วยล่ะโจฮันก็ตอบแบบชิวๆว่าก็ชอบนอตมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะแปลกตรงไหนนี่นอตยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่ว่าพี่โจมาชอบเขาได้ยังไงเสี่ยโจเหลี่ยมจัดบอกให้นอตเข้ามานั่งใกล้ๆพร้อมบอกว่าจูบหนึ่งครั้งและกับการตอบคำถามหนึ่งคำถามนอตรีบปฏิเสธยิงไวเขาไม่ยอมหลงกลปีศาจจูบอย่างพี่โจอีกแล้วแต่โจฮันรู้ทันรีบพูดขึ้นมาว่าถ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรนะเขาไม่เล่าแล้วก็ได้นอตทนเก็บความอยากรู้อยากเห็นไม่ไหวเลยยอมเข้าไปจูบแก้มพี่โจฮันเบาๆหนึ่งทีและถามพี่โจว่าชอบเขามานานแล้วหรือยังโจฮันก็ตอบไปตามตรงว่าเขาแอบชอบนอตมานาน3 ปีแล้วนอตตกใจสุดๆคิดไม่ถึงว่าพี่โจจะชอบเขามานานขนาดนี้โจฮันเล่าเพิ่มว่าตอนนั้นเขาชอบนอตมากๆแต่นอตกลับปฏิเสธเขาอย่างไร้เยื่อใยสุดๆเลยนอตถึงกับงงเพราะเขาจำไม่ได้ว่าตัวเองไปปฏิเสธพี่โจตอนไหนฟะเนี่ยโจฮันเลยเล่าความจริงทุกอย่างให้นอตฟังว่าเรื่องทุกอย่างมันเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นเขาย้ายมาอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่าแถมยังชอบตื่นสายเลยกินข้าวเช้าไม่ทันคุณย่ามักสั่งให้คนขับรถไปซื้อน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ให้เขากินแทนมื้อเช้าเป็นประจำแต่โจฮันไม่ชอบดื่มน้ำเต้าหู้ร้านนี้สักเท่าไหร่เพราะเด็กที่ชงน้ำเต้าหู้ให้เขาชอบชงหวานเจี๊ยบตลอดเขาเลยกำชับลุงขับรถเป็นอย่างดีว่าวันนี้ห้ามชงหวานมาเด็ดขาดลุงคนขับก็ทำตามคำสั่งเป็นอย่างดีไปสั่งน้ำเต้าหู้สูตรไม่หวานให้กับโจฮันและเด็กคนที่ชงน้ำเต้าหู้ให้กับโจฮันก็คือนอตนี่เองเขากลัวว่าถ้าไม่ใส่น้ำตาลมันจะไม่อร่อยเลยแอบเหยาะน้ำตาลลงน้ำเต้าหู้ไปเล็กน้อยแต่คนไม่กินหวานแบบโจฮันแค่นี้สำหรับเขามันก็หวานแล้วล่ะเขาไม่ชอบใจสุดๆที่เด็กคนนี้มันกวนโอ้ยชงหวานมาให้เขาดื่มอีกแล้วแต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้โจฮันมองนอตเปลี่ยนไปวันนั้นเขาถูกพ่อโทรมาด่าเรื่องทำตัวเกเรไม่ตั้งใจเรียนเหมือนเดิมเขาได้แต่นั่งเซ็งที่พ่อเอาแต่ต่อว่าเขาเรื่องเดิมๆอยู่ได้จนบังเอิญมาได้ยินนอตคุยกับเพื่อนเรื่องของคนรวยกับคนจนพอดีเพื่อนถามนอตว่าคิดเห็นยังไงกับคนที่รวยเพราะครอบครัวเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ก็มีเงินใช้เหลือเฟืออยู่แล้วนอตก็ตอบอย่างชิวๆว่าถ้าเขาพอใจที่จะเป็นแบบนั้นมันก็เรื่องของเขาแต่ใช่ว่ารวยแล้วจะประสบความสำเร็จเลยมันก็ต้องใช้ฝีมือและความสามารถเข้ามาช่วยด้วยอีกอย่างคนรวยอาจจะมีความกดดันบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้เพราะถ้ารวยเราก็จะมีหน้าตาในสังคมถูกคนอื่นเอาไปเปรียบเทียบอย่างนู้นอย่างนี้เขาคิดว่าคนรวยก็คงมีชีวิตที่ไม่ง่ายเหมือนกันนั่นล่ะแต่ข้อดีของคนรวยก็คือมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นพอถ้าล้มก็ไม่เจ็บมากเหมือนว่าเราล้มลงบนฟูกไงเพื่อนก็ถามต่อแล้วถ้าคนรวยที่ยังแบเงินขอพ่อแม่ใช้อยู่ล่ะเองคิดว่ายังไงวะนอตก็ตอบเพื่อนแบบชิวๆเหมือนเดิมว่ามันก็ไม่ผิดอะไรที่เขาจะทำแบบนั้นเพราะถ้าพ่อแม่และตัวเขาโอเคที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนี่แต่กับการถ้าเขามีต้นทุนชีวิตที่ดีๆแล้วก็เขาคงลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างถ้ามีใครมาพูดดูถูกเขาก็จะแสดงให้คนนั้นเห็นว่าตัวเขาเองก็มีความสามารถเหมือนกัน และก็ใช่จ้ะทุกคำพูดของนอตมันแทงใจดำของโจฮันเข้าเต็มๆคำพูดพวกนี้มันไปกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้โจฮันอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น หลังจากวันนั้นโจฮันก็เริ่มสนใจนอตขึ้นมา เขาพยายามตีเนียนถามเพื่อนเรื่องของนอตเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่านอตเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสใครอยู่ใกล้ก็สบายใจ โจฮันก็เชื่อเพราะแค่ได้ฟังคำพูดของนอตในวันนั้น เขาก็รู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย จากนั้นโจฮันก็แอบมองนอตอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แม่มาตามตัวนอตให้กลับบ้าน หรือจะเป็นตอนที่นอตเล่นเกมอยู่ที่ร้านจนดึกดื่น เขาก็แอบเฝ้ามองอยู่เงียบๆอยู่แบบนั้น และจากนั้นก็มักแอบซื้อขนมมาให้นอตอยู่บ่อยๆ ส่วนนอตที่ไม่รู้ว่าเป็นของใครเลยแอบติด Post-it ขอบคุณเอาไว้ เพียงแค่นี้ก็ทำให้โจฮันรู้สึกมีความสุขแล้วล่ะ และพอได้มองนอตไปเรื่อยๆ จากความสนใจก็เปลี่ยนมาเป็นความชอบโดยไม่รู้ตัว โจฮันไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครเลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับเพื่อนว่าจะทำยังไงดี เพื่อนก็หนับหนุนเต็มที่ช่วยออกหน้าไปถามนอตว่ามีแฟนหรือยังวะ ซึ่งคำตอบของนอตเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจโจฮันเข้าเต็มๆ เพราะว่านอตนั้นบอกว่าเขามีแฟนแล้ว เพื่อนก็พยายามช่วยเต็มที่ว่าเพื่อนพี่มันชอบนอตมากเลยนะเว้ย ไม่ลองเปิดใจให้มันดูหน่อยเหรอวะ นอตก็ปฏิเสธอย่างแน่วแน่ว่าผมมีแฟนแล้วครับ ถ้าผมเปิดใจให้กับเพื่อนพี่ผมก็นอกใจแฟนนะดิ ผมคิดว่าเพื่อนพี่คงมาผิดเวลาแล้วล่ะครับ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่โจฮันอกหักตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เริ่ม เขาได้แต่แอบมองนอตอยู่กับแฟนอย่างเจ็บปวด เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำความรู้จักหรือแสดงตัวตนต่อหน้านอตเลยด้วยซ้ำ โจฮันเลยตัดสินใจว่าจะตัดใจจากนอตอย่างเด็ดขาด เขาวางแผนจะไปช่วยงานลุงที่อเมริกา เพราะหวังว่าห่างกันคราวนี้จะช่วยให้ตัวเองตัดใจจากนอตได้ แต่วันหนึ่งเขาก็ได้ยินว่านอตกำลังมีปัญหากับแฟนอยู่ เพื่อนเลยถามว่าจะแย่งนอตมาเลยดีไหมวะเพื่อน แต่โจฮันไม่อยากทำแบบนั้น เพราะคนที่จะเสียใจที่สุดก็คือตัวนอตเอง เขาไม่อยากทำให้รอยยิ้มของน้องต้องหายไป สุดท้ายโจฮันก็เดินทางไปอเมริกาตามที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ก็ไม่ลืมที่จะโทรไปฝากให้เพื่อนดูแลนอตด้วยนะ เพื่อนเห็นใจโจฮันสุดๆ เพราะขนาดจะตัดใจแล้วยังไม่วายที่จะเป็นห่วงนอตอีกนะเนี่ย ส่วนนอตเองก็รู้สึกแปลกๆ เพราะเขาจำได้ว่ามีพี่คนหนึ่งที่ชอบซื้อขนมมาให้เขา และชอบนั่งอยู่เป็นเพื่อนที่ร้านเกมอยู่บ่อยๆ แต่ช่วงนี้พี่คนนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ ด้วยความสงสัยนอตเลยถามพี่เจ้าของร้านว่าพี่คนนั้นหายไปไหนล่ะครับ เพื่อนโจฮันไม่อยากจะตอบเลยตอบแบบเลี่ยงๆไปว่า ถ้าเจอคนนั้นแล้วจะบอกให้แล้วกันว่าเองถามถึง นอตไม่ได้ติดใจถามอะไรอีกเลยรีบกลับบ้านไป หลังจากนั้นก็ผ่านไป1 ปี ตอนนี้โจฮันกลับมาที่เมืองไทยแล้ว ลุงคนขับรถรับหน้าที่มาซื้อน้ำเต้าหู้ให้กับคุณหนูเหมือนเคย นอตไม่เห็นคุณลุงมานานแล้วเลยถามว่าหายไปไหนมาล่ะครับ ลุงก็เล่าให้ฟังว่าแวะมาซื้อน้ำเต้าหู้ให้คุณหนูเพราะคุณหนูเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะครับ พอซื้อน้ำเต้าหู้เสร็จลุงคนขับบอกว่านอตฝากมาบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน เขารอให้มาซื้อน้ำเต้าหู้ทุกวันเลยนะ โจฮันได้ยินแค่นี้ก็ดีใจมากแล้ว จากที่คิดว่าจะตัดใจได้ สุดท้ายก็ move on เป็นวงกลมเหมือนเดิม พอเพื่อนๆรู้ก็แซวกันใหญ่ว่าหายไปเป็นปีสุดท้ายเองก็ตัดใจไม่ได้อยู่ดีนี่ว่าโจฮันได้ตาโปงเพราะเขาลองเปิดใจให้คนอื่นแล้วแต่มันก็ทำไม่ได้จริงๆว่ะเขาได้แต่หวังว่าเข้ามหาวิทยาลัยแล้วคงลืมนอตได้เองละมั้งหลังจากสอบติดหมอเขาก็ได้มาเจอฮิวต้นฟ้าแล้วก็อาทิตย์เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่มาเจอนอตอีกแล้วแต่พอเพื่อนโทรมาบอกว่านอตสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่อเมริกาได้นะความตั้งใจที่จะไม่ไปเจอหน้าก็พังทลายลงในทันทีเขาอดที่จะรีบวิ่งไปหานอตไม่ได้เพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่มีวันได้เจอน้องนอตอีกแล้วแต่พอมาถึงที่โรงเรียนเขากลับเห็นนอตถูกแฟนบอกเลิกอย่างไร้เยื่อใยแถมนอตยังยืนร้องไห้อย่างน่าสงสารอีกโจฮันทำอะไรไม่ถูกต้องรีบโทรไปปรึกษาเพื่อนว่าจะทำยังไงให้น้องหยุดร้องไห้ดีเพื่อนก็แนะนำว่าให้ซื้อของขวัญปลอบใจน้องมันดีวะโจฮันเลยรีบวิ่งไปซื้อของที่ร้านค้าแต่ตอนนั้นเหลือแค่ตุ๊กตาเป็ดน้อยตัวนี้ตัวเดียวโจฮันเลยตัดสินใจซื้อเป็ดตัวนี้ให้กับนอตแต่พอไม่กล้าพอเลยใช้ให้น้องผู้ชายที่เดินผ่านมาเอาตุ๊กตาไปให้กับนอตแทนนอตพอได้ตุ๊กตาก็อารมณ์ดีขึ้นมาในทันทีโจฮันได้แต่แอบมองนอตอยู่ห่างๆแค่เห็นนอตกลับมายิ้มได้เขาก็ดีใจแล้วล่ะถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่านอตเลิกกับแฟนแล้วแต่ก็ยังทำใจเรื่องที่นอตจะไปเรียนต่อที่อเมริกาไม่ได้อยู่ดีเขาเลยมานั่งกงเหล้าเงียบๆอยู่คนเดียวฮิวที่เป็นห่วงเพื่อนเลยรีบมาหาโจฮันที่ร้านแต่แทนที่จะห้ามกลับมาร่วมวงกงเหล้าด้วยอีกคนพอโจฮันพูดจี้ใจดำว่ามีคนที่อยากให้อยู่ข้างๆแต่ก็ครอบครองไม่ได้ฮิวเข้าใจหัวอกโจฮันดีที่สุดเพราะเขาเองก็มีเตอร์อยู่เต็มหัวใจเช่นกันฮิวเลยเปิดใจเล่าเรื่องของอีสเตอร์ให้กับโจฮันฟังทั้งหมดทั้งสองคนเลยรู้ว่าที่แท้ก็เป็นพวกเดียวกันนี่ว่าผ่านไปไม่นานต้นฟ้ากับอาทิตย์ก็มาแบกไอ้เพื่อนตัวป่วนกลับหอพักพวกเขามึนตึบไม่เข้าใจว่าทำไมสองคนนี้ถึงดื่มเหล้ากันหนักขนาดนี้วะเนี่ยและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นสุดท้ายเขาก็ยังตัดใจจากนอตไม่ได้อยู่ดีแถมตอนนั้นยังมารู้อีกว่านอตมีเรื่องกับแฟนใหม่ของแฟนเก่าอีกตอนนั้นเขาปวดหัวสุดๆไปเลยพอเล่าจบแล้วโจฮันหันมาหานอตก็เห็นว่าน้องกำลังร้องไห้แงๆอยู่นอตบอกขอโทษและขอบคุณที่พี่โจทำเพื่อเขามากขนาดนี้โจฮันรู้สึกไม่ดีที่น้องร้องไห้ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้เขาไม่เล่าให้ฟังดีกว่านอตรีบแย้งว่าจะไม่เล่าได้ยังไงกันล่ะเรื่องใหญ่มากขนาดนี้แต่สำหรับโจฮันการที่นอตร้องไห้เป็นเรื่องใหญ่มากกว่าเขาไม่อยากเห็นนอตร้องไห้แบบนี้เลยนอตดีใจที่ตัวเองตัดสินใจไม่ไปเรียนต่อที่อเมริกาเพราะถ้าไปป่านนี้คงไม่ได้เจอกับพี่โจแล้วล่ะเสี่ยโจก็ตอบแบบชิลๆว่าเขาก็แค่บินไปอเมริกาบ่อยขึ้นก็ได้ดินอตก็ยิ้มที่พี่โจยังอวดรวยไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยและรีบบอกขอบคุณพี่โจที่ยังอยู่รอและไม่เคยเปลี่ยนใจไปไหนเขาอยากให้พี่โจรู้เอาไว้ว่าเขารักพี่โจมากๆเลยนะโจฮันเองก็เช่นกันเขาก็รักน้องนอตมากๆเลยแล้วในที่สุดเรื่องราวความรักข้างเดียวของโจฮันที่เก็บมานานก็ได้เปิดเผยสักทีตอนนี้เขาสามารถมีน้องอยู่ข้างๆได้แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ปล่อยให้น้องจากไปไหนอีกแล้วล่ะเรื่องราวความรักของสองหมอสุดหล่อได้เดินทางมาถึงบทสรุปแล้วไปร่วมลุ้นกับความหวานและความฟินจิกหมอนกันต่อได้ในตอนจบคลิปหน้ากันนะคะเพื่อนๆ